สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบสขอ talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเรานะครับ มีระบบจองคิวออนไลน์แล้วนะครับ เราจะพาทุกท่านไปรับชมกันนะครับว่ามีขั้นตอนการใช้งานอย่างไร และสามารถให้บริการอะไรได้บ้าง พร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอบริการรูปแบบใหม่ของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จนะคะ จะเป็นระบบการจองคิวออนไลน์ ที่ผู้รับบริการสามารถที่จะนัดหมายล่วงหน้า ในการเข้ามาทำธุรกรรมกับศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ ธุรกรรมที่สามารถให้บริการมีดังนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดคลินิก การเปิดโรงพยาบาลเอกชน การขออนุญาตรับรองมาตรฐานด้าน ไอ วี เอฟ การขอตั้งครรภ์แทน การขออนุญาตโฆษณา การขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ การเปิดร้านนวด ร้านสปา การขอชำระค่าธรรมเนียม และการขอต่ออายุในใบรับรองหรือใบอนุญาตที่กรมสนับสนุนบริการออกให้ค่ะ ขั้นตอนการจองคิวออนไลน์นะคะ ผู้รับบริการสามารถทำได้โดยง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี ซี นะคะ เครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ แท็บเล็ต หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถจองคิวได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ โดยนะคะผู้รับบริการสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กดเข้าไปนะคะที่ตัวเลือกระบบการจองคิวออนไลน์ และจะมีไอคอนขึ้นเป็นเรื่องของการจองคิวนะคะ กดเข้าไป จากนั้นนะคะเลือกหน่วยงานที่ให้บริการ รวมทั้งธุรกรรมที่ต้องการรับบริการ กดหน้าจอถัดไปนะคะ ระบบจะแจ้งให้ผู้รับบริการบันทึกข้อมูลส่วนตัว ซึ่งจะต้องมีนะคะที่สำคัญนะคะเป็นเลข สิบสาม หลัก ตามบัตรประชาชนนะคะ ชื่อนามสกุล และเบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญต้องมีอีเมล address นะคะที่ระบบจะยืนยันรหัส หก หลักนะคะ ที่จะเป็นการยืนยันการจอง รหัส หก หลักนี้มีความจำเป็นยังไงนะคะ ก็คือจะสามารถที่จะยกเลิกการจอง แจ้งกับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการที่หน้างานพร้อมบัตรประชาชนนะคะ รวมทั้งการเลื่อนคิว การจองออกไปนะคะทำให้ผู้รับบริการจะต้องจดจำรหัส หก หลัก หรือว่าแคปหน้าจอไว้ด้วยก็ได้นะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะปริ้นนะคะ เพื่อนำมารับบริการที่หน้างานโดยยื่นพร้อมบัตรประชาชน ผู้รับบริการจะสามารถได้รับบริการทันที ต้องเรียนว่ามีเงื่อนไขการจองเพียงเล็กน้อยนะคะ ที่ผู้รับบริการต้องรับทราบนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ หนึ่ง คิว บริการต่อ หนึ่ง ท่านต่อ หนึ่ง ธุรกรรมนะคะค่ะเงื่อนไขข้อที่สองนะคะ ผู้รับบริการจะต้องเดินทางมาถึงหน่วยบริการล่วงหน้า สิบ นาทีนะคะ หากเกินกว่ากำหนดนี้ถือว่าสละสิทธิ์จะต้องกดบัตรคิวเพื่อรับบริการที่หน้าหน่วยบริการตามปกติค่ะ
ค่ะถ้าเปิดออนไลน์มันก็ดีอะค่ะประชาชนจะได้รู้ว่าควรจะมาเวลาไหนจะได้กะเวลาถูกเงี้ยค่ะไม่ต้องมารอคิวตั้งแต่เช้าจะได้เหมือนนะรู้ว่าควรจะเผื่อเวลามาเท่าไหร่จะได้ทำธุระอื่นต่อได้ด้วยสะดวกทั้งแบบเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนค่ะ
มันจะเพิ่มความสะดวกและก็รวดเร็วให้กับทางผู้มารับบริการด้วยอะค่ะ
ค่ะก็ถ้าเรามีระบบออนไลน์อะค่ะเวลามาถึงปุ๊บเนี่ยเราสามารถ plan ล่วงหน้าได้เลยว่าเราจะมาเมื่อไหร่มาปั๊บไม่เสียเวลาค่ะก็ทำอะไรได้สะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าไม่ต้องมานั่งรอคิว
ครับผมคือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยครับเพราะประชาชนจะได้บริการประชาชนแบบสะดวกสบายมีการจองคิวออนไลน์ไม่ต้องมานั่งรอกดบัตรคิวที่กระทรวงอีกครับผม
ครับก็ก็สะดวกดีครับอย่างนี้คือจองไว้ไม่ต้องรีบมาแต่เช้า <laughs> ครับผม
เห็นไหมครับ แค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็สามารถจองคิวผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วนะครับ ทั้งง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องรอคิวอีกด้วยครับ ก็เข้ามาใช้ระบบจองคิวออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกันเยอะๆนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบจองคิวออนไลน์ของกรมสบสนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือสายด่วนกรมสบส หนึ่งสี่สองหก ครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีแล้วก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการ สบสขอ talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ